สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจไม่ว้าวุ่นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆหลายๆคนก็เป็นช่วงปิดเทอมที่ปิดเป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะอย่างน้อยสักสองเดือนขึ้นไปนะคะ ซึ่งพอปิดเทอมแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเนี่ยก็จะฟรีสไตล์เลยว่าจะทำอะไรกันบ้างนะคะแต่สิ่งที่มีผู้ปกครองถามหมอกันเข้ามามากที่สุดเนี่ยก็คือทำยังไงว่าในช่วงที่ปิดเทอมแล้วมีเวลาว่างเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ให้เด็กเนี่ยไปติดเกมหรือเล่นโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเวลาว่ายิ่งมากนะคะ ยิ่งเล่นเกมหรือโซเชียลมีเดียมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเสพติดได้ก็คือเป็นเกมหรือโซเชียลมีเดีย addiction นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปิดเทอมแล้วให้เล่นเกมได้ไหม ให้เล่นโซเชียลมีเดียหรือให้เล่นอะไรอื่นๆทั้งที่ต้องใช้ screen time ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องมีการจำกัดเวลาว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะให้เด็กเนี่ยเล่นตอนไหนเล่นกี่ชั่วโมง เล่นยังไงจะคุมเวลากันยังไงนะคะ ที่หมอแนะนำมากๆเลยเนี่ยก็คือพยายามจัดตารางเวลากันค่ะเพราะว่าต่อให้เป็นปิดเทอมเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแบบเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าถึงกับต้องจัดตารางกันเลยเหรอแต่ถ้าไม่จัดตารางนะคะปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือเด็กก็จะไม่รู้ว่าจะทำอะไรพอไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็จะกลับไปเล่นเกมไปเล่นโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งการจัดตารางเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ต้องแบบฟิตเปรี๊ยะมากเหมือนขนาดตอนเปิดเทอมที่ว่าตื่นขึ้นมาหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าต้องนั่งมานั่งทำการบ้านทำงานอะไรต่างๆก็อาจจะจัดตารางไว้หลวมๆว่าอ่ะอย่างเช่นนอนไม่เกินสี่ทุ่มตื่นไม่เกินแปดโมงเช้าหลังจากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวทำการบ้านบทเลขสักหนึ่งบทหนึ่งแผ่นสิบข้อแล้วหลังจากนั้นก็ให้ไปเล่นเกมเล่นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หยุดพักหลังจากนั้นก็พาไปดูหนังไปดูซีรีส์ไปทำอะไรต่างๆไปออกกำลังกายหรือหากิจกรรมอย่างอื่นให้ทำนะคะซึ่งจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมที่แนะนำเนี่ยก็คือไม่ควรเกินสองชั่วโมงต่อวันแต่ถ้าเกินเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ปกครองเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปศึกษาดูด้วยว่าเกมที่เด็กเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นเกมอะไรกันเพราะบางทีเนี่ยเด็กเล่นเกมเรทเกินอายุก็จะมีเรื่องของความรุนแรงเรื่องของเซ็กส์แล้วก็มีอันตรายที่มันแฝงมาด้วยนะคะอย่างพวกเด็กๆเวลาเขาเล่นเกมกันเนี่ยเขาก็จะเล่นควบคู่กับโปรแกรม Discord ก็จะทำให้เขารู้จักเพื่อนออนไลน์ได้พูดคุยกันแล้วก็มีการพิมพ์เท็กซ์หากันผู้ใหญ่เองก็อาจจะต้องสอดส่องดูแลนะคะว่าเด็กๆเนี่ยกำลังจะถูกหลอกกำลังจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่าโดยวิธีการที่จะขอเด็กเข้าไปดูเนี่ยก็คุยกันตรงๆว่าเออเป็นห่วงอยากรู้จังเลยว่าทำอะไรอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเด็กไม่ให้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบแอบๆมองดูเอาอะค่ะเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยแล้วเราเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเขามากๆเนี่ยบางทีเขาก็จะไม่ร่วมมือได้นะคะ หลังจากที่เรามานั่งจัดตารางแล้วเนี่ย การจัดตารางไม่ใช่ว่าเราคิดเองเออเอง เราต้องจัดร่วมกับเด็กด้วย แล้วก็ list ออกมาค่ะว่ากิจกรรมที่อยากทำมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเด็กบางคนก็อยากเรียนเปียโน ตีกลอง เรียนทำศิลปะ ปั้นดิน ไปว่ายน้ำ กีฬา หรืออีกหลายๆอย่างเลย เมื่อ list ออกมาแล้วเนี่ย ก็ต้องมาคัดดูว่าอะไรสำคัญก่อนหลังสิ่งที่อยากทำมากน้อยแค่ไหน แล้วเอามาใส่ตารางกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือพยายามตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ อย่างเช่น อย่างการจะไปเรียนเปียโนในช่วงปิดเทอมก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าต้องเล่นให้ได้อย่างน้อยหนึ่งเพลงขึ้นไป ที่แนะนำให้ต้องมีการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อที่ว่าถ้าเด็กเขาทำได้สำเร็จตามที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ย มันก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และเป็นการช่วยให้มี self-esteem ที่ดีได้ค่ะ หลังจากจัดตารางดูแล้วเนี่ยให้เด็กแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ ติดตามให้เด็กทำตามตารางที่วางไว้ให้ได้นะคะ ถ้าทำตามตารางที่วางไว้ให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็กลับมาคุยกันว่าสาเหตุที่ทำให้ทำตามตารางไม่ได้คืออะไรบ้าง อย่างเช่นเล่นเกมเกินเวลาไปเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะตอนนั้นไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านควบคุมหรือเปล่า ก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีการโทรมาเตือนเวลาที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่บ้าน แล้วหมดเวลาของการเล่นเกมนะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายว่าปิดเทอมเนี้ยจะทำอยากทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเป้าหมายนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการเรียนเสมอไปนะคะ เป็นได้ทุกๆอย่างที่เด็กอยากที่ที่จะทำเลยค่ะ ดนตรีกีฬาศิลปะแล้วก็อื่นๆ พอถึงเวลาปิดเทอมเนี่ยก็ทำตามตารางที่วางไว้นะคะ เด็กบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำก็อาจจะวางตารางไว้หลวมๆหรือทำเป็น to do list เฉยๆก็ได้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นตารางเวลาที่แน่นเป๊ะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กก็จะอึดอัดแล้วก็จะไม่ร่วมมือค่ะ หมอก็หวังว่าคำแนะนำนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เป็นปิดเทอมที่ปิดเทอมใหญ่หัวใจไม่ว้าวุ่นนะคะ ก็ถ้ามีใครมีอะไรอยากแชร์ หรือมีใครอยากถามสอบถามเพิ่มเติม ก็ส่ง inbox มาได้ที่ Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ วันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย